วันนี้นะครับผมก็มายื่น หนังสือและพยานหลักฐานต่อคณะกรรมการปปชเนี่ย ในกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ น่าจะส่อไปทางที่ มีพฤติการที่น่าจะขัดต่อจริยธรรมร้ายแรง และก็จงใจปฏิบัติหน้าที่ ที่น่าจะผิดกฎหมาย ทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปชนะครับ ซึ่งปปชเอง คณะกรรมการปปชเอง มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองสามสี่ วงเล็บหนึ่งและ สองสามห้า วงเล็บหนึ่งนะครับและกฎหมายปปชมาตรา แปดสิบเจ็ด ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นสสบัญชีรายชื่อ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ จากการตรวจสอบ เรื่องการขาดลามาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ผมได้รับเอกสารเนี่ย จากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และเอกสารเนี่ยปรากฏว่ามีการเรียกประชุมตั้งแต่สามกรกฎาคมหกหก จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มีการประชุมเก้าสิบห้าครั้ง ปรากฏว่า พลเอกประวิตรเนี่ย น่าจะใช้การลาเป็นฉากบังหน้า เขาเรียกขาดประชุมเนี่ยจนถึง ประมาณแปดสิบสี่ครั้ง ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของการทำงานเนี่ย คือลักษณะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย โดยเฉพาะสสเนี่ย เป็นผู้ออกกฎหมายนะครับเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ถ้าทำงานลักษณะนี้ไปอยู่องค์กรไหน องค์กรภาคเอกชนองค์กรนั้นก็น่าจะเจ๊งหมดครับองค์กรภาครัฐก็น่าจะเป็นห่วง เพราะว่าการทำงานลักษณะนี้ น่าจะเข้าข่ายที่เรียกว่าการลาเนี่ย น่าจะเป็นฉากบังหน้า แล้วน่าจะเป็นการแจ้งเท็จต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ นี่เลยครับนี่คือที่ผมบอกว่าวันนี้ การทำหน้าที่อย่างนี้เป็นอำนาจของปปชในการเรื่องการตรวจสอบเรื่องจริยธรรม น่าจะเป็นจริยธรรมร้ายแรงนะครับซึ่งขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปช เป็นอำนาจของปปชครับที่ดำเนินการไต่สวน ในการในในการ ลานะครับน่าจะเป็นฉากบังหน้า แล้วเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องการมาเนี่ยสิบเอ็ดครั้งการมาก็น่าจะมีปัญหา ที่จากการตรวจสอบเชิงลึกของผมแล้วเนี่ย ก่อนที่จะรับเอกสารเนี่ยผมได้ตรวจสอบจากพยานหลักฐานมีผู้ร้องเนี่ยก็พบว่าการที่มาเนี่ย มาประชุมและเซ็นชื่อ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนเนี่ยน่าจะขัดต่อระเบียบของสภา ขัดต่อประกาศของ ประธานสภาโดยเฉพาะในอดีตท่านประธานชวนหลีกภัย ได้ให้ข้อบังคับนะครับมีคำประกาศไว้ชัดเจนว่า หนึ่ง สสต้องมาประชุมเนี่ยต้องมาลงชื่อที่ ชั้นสอง หน้าห้องประชุม คือลงชื่อด้วยตัวเองนะครับ สองต้องไปยืนยันตัวตน คือต้องกระทำด้วยตัวเองไม่มีคำว่าอนุญาตให้คนอื่นทำได้ แต่ที่ผมบอกว่าจากข้อมูลเชิงลึก น่าจะมีการนำสมุดเซ็นชื่อไปให้เซ็นนอกจากบริเวณที่กำหนดของสภาหรือไม่คือนี่ขัดระเบียบที่หนึ่งนะครับสองน่าจะมีการนำบัตรประจำตัวสสของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยน่าจะไปยืนยันโดยเจ้าหน้าที่รัฐคนอื่นหรือไม่ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับ มันก็จะไปขัดกับข้อบังคับที่ผิดก็ลักษณะเหมือนกับที่ปปช.เคยได้รับคำร้องให้ตรวจสอบเรื่องสส กดบัตรแทนกันจำได้ไหมครับ แล้วมีการร้องแล้วถึงนำไปสู่เรื่องคดีต่อศาลฎีกาเนี่ยก็ ปรากฏว่ามีการลงโทษทุกรายครับแม้จะยกแม่น้ำทั้งห้ายกหลักฐานยังไงเพราะในสภาเนี่ยกล้องมันมีจำนวนมากนี่คือระบบของสภาที่ผมบอกว่าไม่ต้องมียามหรอกครับ สภาเขามีระบบตรวจสอบที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับในโดยเฉพาะการ กำหนดระเบียบไว้ชัดเจน เข้มงวด เพราะว่าสภาเนี่ยเป็นที่ออกกฎหมาย ไปบังคับองค์กรต่างๆรวมถึงประชาชนเพราะฉะนั้น สภาเองต้องมีกฎกติกาที่เข้มงวดกว่าที่อื่น รวมถึง การดำเนินการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ยากเลยกล้องวงจรปิดก็มีเพราะฉะนั้นผมเตือนนะครับ ว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐที่น่าจะมีส่วนรู้เห็นและเกี่ยวข้องเนี่ย ทั้งระดับไหนก็แล้วแต่ ที่ตอนนี้ อาจจะไป มีข้อมูลหลุดมาแล้วล่ะเอาว่าผมจากแหล่งข่าวผมเนี่ย น่าจะชัดเจนว่า ไปดำเนินการจะออกตัวในลักษณะที่ จะช่วยเหลือกันหรือจะหาทางออกให้ตัวเองอย่างไรโดยที่บอกว่า เรื่องนี้ที่เอาไปสมุดไปให้เซ็นชื่อเนี่ย นอกจากบริเวณที่สภากำหนดเนี่ย ซึ่งเป็นเขตหวงห้ามพิเศษเนี่ยบุคคลภายนอกเข้าไม่ได้ โดยอ้างว่าพลเอกประวิตรเนี่ยสุขภาพไม่แข็งแรง นะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้หรือใช้ใช้เจ้าที่แตะบัตรแทนเนี่ยอันนี้อันตรายผมบอกเลยอย่าทำ อย่าทำดีกว่า เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมบอกว่า ไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในเรื่องที่เสียบบัตรแทนกันนะครับเพราะการที่ไป เสียบบัตรแทนกันในการที่โหวตกฎหมายก็ดีหรือการแตะบัตรแทนกันในการยืนยันตัวตนก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะนั้นอย่าหาทำเลย ผมรู้ในในการตรวจสอบเนี่ยเชิงลึกรู้หมดแล้วว่าชายหรือหญิงใครบ้างเนี่ยในสิบเอ็ดครั้งเนี่ย บอกอักษรย่อก็ได้ นะครับต่อเต่า ออ่างทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยนะครับวันนี้ไปทบทวนให้ดีครับไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้ดีอย่าไปหลงเชื่อใครเลยครับ วันนี้จะเป็น พยานหรือจะเป็นตัวการร่วมก็เลือกเอานะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ เพราะวันนี้ปปชนะครับเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ตรวจสอบเรื่องการ การแสดงตนเนี่ยของประชาชน หรือของของสสเนี่ยเขาดำเนินการมาแล้วในอดีตการเสียบบัตรแทนกันเราเป็นตัวอย่างไม่มีใครรอดสักรายหนึ่งเพราะนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่าปปชต้องทำคดีเรื่องนี้ให้ปรากฏ นะครับประเภทแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนในอดีตเนี่ยที่ประชาชนยังกังขาอยู่ผมเชื่อว่าวันนี้คงน่าจะไม่มี แล้ววันนี้ประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้ เพราะวันนี้นะครับทุกองค์กรไม่ว่า ภาคเอกชนก็ดี หน่วยงานก็ดีเขามีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบสสนะครับ ก็มีกฎเกณฑ์มีระเบียบที่เข้มงวดเพราะสสเป็นคนออกกฎหมายเพราะนั้นนะคำคำพิพากษา มันมีข้อเปรียบเทียบในเรื่อง การที่ ในสิบเอ็ดครั้งเนี่ยที่พลเอกประวิตรมาเนี่ยถ้ามาแล้วนะครับปปชต้องตรวจสอบเรื่องนี้จากวงจรปิดจากพยานหลักฐานต้องเรียกไม่หมด ว่าว่ามีการเซ็นชื่อแล้วมีการยืนยันตัวตนแล้วในเขตหวงห้ามซึ่งคนอื่นก็เข้าไม่ได้นะครับนอกจากสสและเจ้าหน้าที่ผมยืนยันตรงนั้นคนอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อมีการสัมภาษณ์สสไปแล้วคือคุณวรวงศ์วรปัญญาและสสคนอื่นผมสอบถามมาหมดแล้วแม้แต่รัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสก็เข้าไม่ได้ครับรัฐมนตรีคนชุดปัจจุบันนี่แหละครับเข้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรนะครับ เข้าไม่ได้เลยเพราะนั้นวันนี้นะครับปปชต้องทำเรื่องนี้ให้ปรากฏเพราะมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สอง แปดหกเจ็ดทับสองห้าสามศูนย์ วินิจฉัยเรื่องนี้ลักษณะคล้ายอย่างนี้คนที่มาศาลนะครับจำเลยไม่มามาศาล แล้ว ไม่เข้าสู่การห้องพิจารณาคดีเนี่ยศาลยังสั่งว่าขาดนัดนะครับขาดนัด ก็เหมือนกับวันนี้ถ้า สิบเอ็ดครั้งเนี่ยมาเซ็นชื่อ แล้วมายืนยันตัวตนและถ้าตัวตนไม่มีในห้องประชุมครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นสสเขาเรียกน่าจะโดดประชุมหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า มันมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเรื่องนี้ผมอยากให้ปปชตรวจสอบสอบเสร็จแล้วส่งศาลฎีกานะครับแล้วจะได้เห็น นะครับผมฝากเตือนไว้ และก็ที่สำคัญเรื่องนี้ ผมอยากเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งเตือนสติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ว่าวันนี้ ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกอดีตเป็น นายทหารชั้นผู้ใหญ่ แล้วมีตำแหน่งใหญ่ทางการเมืองมาแล้ว ปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อ และเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและยังเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ วันนี้นะครับเพื่อความสง่างามผมบอกว่าท่านต้องลาออกจากสสนะครับแถลงข่าว แล้วออกมาขอโทษประชาชนเสีย มันจะได้จบเรื่องจบราวไปผมจะได้ไม่ต้องตรวจสอบต่อแต่ถ้ายังเชื่อ ไอ้ห้อยไอ้โหนลูกหาบบริวารของท่านแล้วให้ออกมาดิสเครดิตผม และบอกว่าการตรวจสอบอย่างนี้เป็นแล้วใช้วาทกรรมนะครับผมให้ราคาพวกนี้หรอกครับไอ้นั่นน่ะผมบอกว่าบริวารน่าจะเป็นพิษกับท่าน เรื่องนี้ผมตรวจสอบมาครึ่งทางครับ จำได้ไหมครับผมบอกเลย ภาคที่หนึ่ง คลิปปิดวิญญาณลุง ผมตรวจไปแล้ว ภาคที่สอง ที่ยื่นสุดท้ายวันนี้ ลาสถานโลกครับ แล้วจะเจอภาคสามในวันจันทร์นี้ ผมบอกได้เลย นักบุญทุนชาวบ้าน เดินทางหรูกินอยู่สบาย จะได้เห็นกันครับผมฝากพี่น้องประชาชนติดตามและก็สื่อมวลชนนัดกันเลยนะครับ วันจันทร์ที่สามสิบ กันยายนนี้พบกันที่ สำนักงานผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองถนนแจ้งวัฒนะ ตรงเมืองทองธานี สิบโมงเช้า ผมจะไปยื่นเอกสารนะครับ หลักฐานผมตรวจเชิงลึกมาหมดแล้วล่ะ แล้วไม่ได้จบแค่ภาคสามนะครับมีภาคสี่ภาคห้าด้วย ถ้าสื่อสนใจจะสอบถามเดี๋ยวจะบอกให้เป็นในๆก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าเรื่องนี้ไม่มวยล้มต้มคนดูครับ ผมตรวจอย่างมีหลักฐานและผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไม่ได้ เป็นอคติหรือโกรธเคืองกับพลเอกประวิตรแต่อย่างใดเพราะไม่เคยรู้จักท่านไม่เคยพบท่านด้วย นะครับนี่คือถ้า ประชาชนเสียประโยชน์ผมตรวจสอบเพราะนั้นประเภทที่เอาลูกหาบ นะครับน่าจะพวกหิวแสงอะ มาดิสเครดิตผมอะหยุดเถอะเพราะว่ามันจะเป็นพิษกับพลเอกประวิตรมากกว่า เพราะประเภทพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนนะหัวหน้าตายหมดหรือไปอยู่ที่ไหนพรรคเขาแตกหมดตัวจริงเริ่มจะลาออกกันหมดแล้วนี่ เหลือแต่ไอ้ห้อยไอ้โหนวันนี้อย่าเลยพวกนี้เหมือนเอาจักรยานมาขวางผมอะเพราะผมขับรถสิบล้อพ่วงนะครับ ทับตายนะครับเพราะนั้นอย่ามายุ่งเลย บอกไว้เลยครับภาคสี่ วงศาคณาญาติเป็นพิษและก็ภาคห้า นาลีและบริวารเป็นพิษครับมีคำถามไหมครับ
ที่บอกว่าพลเอกประวิตรแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะข้อมูลอันเป็นเท็จคือข้อมูลอะไรและมีหลักฐานยื่นไหม
ก็นี่ครับ
เป็นหลักฐานอะไร
เอาผมไม่ดูนะครับ ข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสส และกรรมาธิการปีหกสามเห็นไหมครับ สมาชิกและกรรมาธิการต้องอุทิศตนให้แก่การประชุมโดยต้องคำนึงถึงการตรงต่อเวลาและต้องไม่ขาดการประชุมโดยไม่จำเป็นเว้นแต่การเจ็บป่วยหรือเหตุสุดวิสัย เจ็บป่วยต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับไปดูดิครับพลเอกประวิตรลาติดภารกิจเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดภารกิจเจ็บป่วยไหมครับเจ็บป่วยต้องมีใบรับรองแพทย์ต้องนอนโรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลือนะครับ ปวดหัวตัวร้อนเนี่ย ได้ไหม มันต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับเหตุต้องสุดวิสัยน้ำท่วมไหมครับ หรือว่าเกิด เกิดอุทกภัยน้ำท่วมมาไม่ได้เครื่องบินบินไม่ได้รถไฟไม่ได้รถยนต์วิ่งไม่ได้อันนี้สุดวิสัยครับ แต่ภารกิจ พอลาแล้วบอกว่าติดภารกิจแต่ผมไปตรวจสอบเห็นไหมที่ผมยืนยันไปแล้วอะว่าบางบางครั้งเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยไปทำภารกิจส่วนตัวเช่น เปิดบ้านป่าลอยต่อ ให้แกนนำพรรคและและแกนนำต่างๆมาอวยพรวันเกิดวันที่แปดอะ สิงหาถูกไหมทั้งที่เกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาก็วันประชุมสภาเขาประชุมแปดสิงหาก็ไม่ไป เห็นไหม แล้วก็ไปทำบุญที่บุรีรัมย์อ่ะ แล้วก็มีการประชุมพรรคอีกที่ผมบอกบางครั้งอ่ะน่าจะไปดูวอลเลย์บอลออนไลน์ด้วยมีภาพอีก นี่หลายเรื่องนะครับประชุมพรรคก็หลายรอบก็ต้องให้ปปชเนี่ยได้ได้เรียกร้องหลักฐาน และผมบอกเลยว่าวันที่จะไปเนี่ยนี่หลักฐานอยู่ตรงนี้ครับบางอย่างเปิดไม่ได้ครับให้ปปชก็ไปดูนี่ผมมีครบ การร้องผมเนี่ยไม่ได้ร้องแบบลักษณะถ้าผมกล่าวร้องแล้วถ้าไม่ชอบนะครับผมก็โดนข้อหาร้องเท็จได้ผมต้องมาให้การกับปปชเพราะฉะนั้นผมยืนยันอีกครั้งผมทำหน้าที่โดยสุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนตามรัฐธรรมนูญ ที่ให้ให้อำนาจทั้งสื่อมวลชนและประชาชนดำเนินการเพราะฉะนั้นจะมาฟ้องผมเลยฟ้องมาก็ฟ้องกลับบอกแล้วไม่ไม่ไม่ห่วง แล้วที่สำคัญการไปต่างประเทศ ผมใบ้ให้ก็นิดนึงครับ ยี่สิบเจ็ดมีนายี่สิบแปดมีนายี่สิบเก้ามีนาลาไปต่างประเทศ ถ้าไม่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 ถ้าไม่มีประชุมผมไม่ตรวจสอบครับแต่วันมีประชุมสภาแต่ลาไปต่างประเทศ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ามีนาปีหกเจ็ดปีนี้สดสดร้อนๆนี่แหละ และก็สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาก็สดสดร้อนๆปีหกเจ็ดนี่แหละไปต่างประเทศ ผมจึงตรวจสอบไง เพราะเขามีประชุมสภาอยู่ ผมเรียนว่าประชุมสภาเนี่ยง่ายๆเลยถ้าเทียบกับองค์ประชาชนองค์กรเอกชนเนี่ยสภาเวลาเขาเรียกประชุมในเดือนหนึ่งอ่ะ เขาประชุมเฉพาะพุธพฤหัสเทียบง่ายๆว่าเดือนหนึ่งหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาทำงานกันแปดวันเอง มีเวลาว่างทั้ง ยี่สิบสองวัน คุณจะไปทำภารกิจส่วนตัวคุณจะไปทำไปแจกของน้ำท่วมคุณจะประชุมพรรคคุณจะจัดวันเกิดคุณทำได้หมด คุณจะไปดูอะไรก็ได้ไม่ใครว่าเลย คุณจะลงพื้นที่ก็ได้แต่ถามว่าวันประชุมสองวันคุณสละไม่ได้แล้วถามถ้าเทียบกับประชาชนเกษตรกรเขาทำงานทุกวันตากแดดตากลมข้าราชการต้องทำงานทุกวันเอกชนต้องนั่งหลังขดหลังแข็งทำงานจันทร์ถึงศุกร์บางบริษัททำงานจันทร์ถึงเสาร์อ่ะ บางคนที่ทำงานไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์สามสิบวันแถมทำแทบจะถึงสามสิบเอ็ดเพราะเขาทำรอบกะกลางคืนด้วย แต่พลเอกประวิตรเนี่ยน่าจะเอาเปรียบประชาชนน่าจะทรยศประชาชนใช่หรือไม่ผมเลยถามไงคนอย่างนี้เลยจะเป็นผู้แทนราษฎรคนอย่างนี้เลยจะเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเสนอตัวเป็นนายกไปเจ๊งกันทั้งประเทศเลยครับ ที่ผมถามนะไม่ได้กล่าวหา
หลายคนสงสัยว่าที่เดินสายเอ่อร้องเรียนพลเอกประวิตรนะคะเป็นการหวังโจมตีทางการเมืองหรือเปล่า
ผมไม่หวังนะครับจะโจมตีได้ประโยชน์อะไรก็ผมไม่ได้เป็นอคติกับท่านผมไม่รู้จักท่านไม่ได้โกรธเคืองท่านมาก่อนก็บอกแล้วไง ผมตรวจรัฐบาลนายกเศรษฐาผมก็ตรวจบริษัท เอ็น ที บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติที่ว่ามีการประมูลข่าวเกือบพันล้านก็เรื่องนี้ก็ระงับอยู่ผมต้องให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ อยู่เขาก็นัดอยู่เนี่ย ทั้งที่รัฐบาลเพื่อไทยด้วยรัฐมนตรีก็ผมบอกไปแล้วชื่อประเสริฐจนะหลวงทองก็ตรวจไปแล้วก็ร้องมาดีครับรัฐบาลนี้ถ้ามีทำผิดผมก็ร้องแต่ผมไม่ร้องสเปะสปะแบบส่งทางไปรษณีย์แล้วไม่หวังผลผมมาร้องเป็น ผมมาหวังร้องแล้วต้องตรวจสอบอย่างถึงที่สุดอ่ะ เขาเรียกถึงพริกถึงขิงอ่ะ
ที่ผ่านมา
และผมต้องมีหลักฐานจริงๆ
ที่ผ่านมาเรามาร้องนะครับ มีใครโทรให้หยุดบ้างไหมหรือว่าข่มขู่ข่มขู่ทีมมาบ้าง
มีเยอะ มาขอก็มีมาขู่ก็มีมาเวียนบ้านก็มีไม่รู้จริงเท็จผมไม่ได้สนใจหรอก ผมอะนี่ก่อนจะนิ่งพี่กลิ้งมาก่อน ผ่านมาเยอะแล้ว
ไม่ไม่กังวลเหรอ
ผมยุคยุคที่ต่อสู้เนี่ยทหารล้อมบ้านผมเยอะแล้วตามผมก็เยอะผมไม่กลัวหรอกครับ มันผ่านมาหมดแล้วอุดมการณ์ผมไม่เคยเปลี่ยนยี่สิบปีไม่เคยเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกมการเมืองไม่ได้ดิสเครดิตถ้าพลเอกประวิตรลาออกพรุ่งนี้ผมก็หยุด ผมอยากให้ท่านเอาว่าคนอย่างนี้ทำภาษีเนี่ยคุ้มไหมถามน้องๆที่เป็นนักข่าวทำงานทุกวันไหมเวลาเข้าสำนักงานน้องๆก็ต้องไปแตะบัตรถูกไหมยืนยันตัวตนอ่ะมีการสแกนบางทีมันต้องสแกนหน้าตาด้วยสภาเขาไม่มีระบบนี้เหรอถ้าสภาไม่มีระบบนี้ผมเชื่อว่าสภาก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะมันโดนมาเยอะเรื่องเสียบัตรแทนกันไงเพราะนั้นวันนี้ ผมจึงบอกว่าในฐานะปวงชนชาวไทยเนี่ยนะครับขอตรวจสอบสสอันทรงเกียรติเพราะผมเป็นอดีตสสผมอายอ่ะผมจึงมาทำหน้าที่วันนี้มันอายไปทั้งโลกเขาเสนอข่าวไปต่างประเทศว่าคนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาทำตัวอย่างนี้ อันนี้ผมใช้คำว่า ลาสถานโลกนะครับ ลาสถานโลก ไม่ใช่ธรรมดา เราคนไทยเราอายไงผู้แทนราษฎรสี่ร้อยกว่าคนที่อยู่ในสภาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนไม่อายหรือไม่ตรวจสอบไม่ช่วยผมเหรอไอ้นักร้องพันต่างๆไปไหนพวกแผ่นเสียงทองคำแผ่นเสียงตกล่องอะร้องมาสิตรวจอย่างนี้ดิผลประโยชน์สาธารณะ เออไม่ทำ แล้วมันจะเบี่ยงเบนประเด็นผมไม่หลงประเด็นหรอกพวกนี้ บอกให้ผมไปตรวจคนนู้นก็ร้องมาดิถ้ามันเป็นจริงแต่บอก mini heart นี่ผมไม่ร้องหรอกมันไร้สาระ มันเป็นการสื่อสารน่ะ เขาก็ทำกันทั้งนั้นน่ะ มีคำถามไหมไม่งั้นเดี๋ยวผมไปยื่นนะ ขอบคุณครับ ยังมีเวลาวันจันทร์สิบโมงเช้า สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง แล้วจะได้เห็นว่านักบุญทุนชาวบ้านเป็นยังไง ครับเดี๋ยวมีสำเนาผมขอ
และนี่ก็เป็นการยื่นหนังสือตรวจสอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย โดยคุณพร้อมพงษ์ก็เปิดเผยว่าพลเอกประวิตรเนี่ยลาประชุมสภาสถานโลกนะฮะ
นี้ได้รับแล้วนะครับ ยืนยันอีกครั้งครับส่งทั้งเอกสารหลักฐานและก็
แล้วก็หวังว่าปปช.ก็จะยื่น
มีภาพคลิปเสียง
สอบเรื่องนี้ทำให้สังคมกระจ่างชัดครับ โดยคุณพร้อมพงษ์ก็อ้างถึงนะครับ กรณีมีการให้เจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยมีการเสียบบัตรแทนกันด้วยเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับ
การทำให้สมบูรณ์
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดนะครับ และเจอกันใหม่ในช่วงหน้า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ เอ่อ มีปัญหาเรื่องเท้าอักเสบก็อาจจะไม่ได้ออกไปไลฟ์สดที่ไหน แต่ก็จะอัพคลิปวิดีโอแล้วก็ลงคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับทราบรับฟังกันครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ